สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนิชาจันลา
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอภิรักษ์อินลิน สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกันตะวันชื่นบาน
วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องผักกาดขาวเปลี่ยนสีค่ะ
อุปกรณ์มี แก้วสี่ใบ ผักกาดขาว สีผสมอาหาร มีสีเหลือง สีน้ำเงิน สีแดง สีม่วง การทดลอง 1. นำสีผสมอาหารใส่ในแก้วแต่ละใบ 2. นำผักกาดขาวปักไว้ในแก้วและทิ้งข้ามคืน 3. ผักกาดขาวจะเปลี่ยนสี 1คนที่หนึ่งฝ้ายคำเชิญครับ ค่ะ เชิญกลับที่ครับ คนที่สองลีเออร์มาครับ เชิญกลับที่ครับ คนที่สามเอิงเอย เชิญกลับครับ คนที่สี่ผังคำครับ เชิญกลับครับ
ทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะ จากการทดลองพบว่าผักกาดขาวเปลี่ยนสี เพราะพืชจะคอยดูดซับน้ำ จึงดูดสีไปปรากฏบนใบนั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ